ห้ามข้ามนะ แต่ว่าบักนี่เข้ามา เขาลอยตีเตะปุ๊บก็ออกมา มึงข้ามแพบ่ได้ไง ข้ามผ้าขาวม้าบ่ได้ คันได้หมัดหนึ่งนี่ดีใจ
เอ้า บ่แม่นตีเส้นบ่
คันพวกกัน คันพวกผิดกัน
เขาเอิ้นมวยเผียก
ตีมวยเผียกนี่ ตีมวยเผียกนี่ ผู้ถือผ้าขาวม้าน่ะ ว่ามันเฮาเอิ้นเป็นเผียกเนาะ
ลำเอียงดิ
แน่บ่ มันต้องกติกามันคือ สำหรับคุมน้อย ว่าไง คุมน้อยมาตีกับคุมใหญ่นี่ล่ะ
คุมน้อยจับผู้หนึ่ง
คุมน้อยต้องจับผู้หนึ่ง คุมใหญ่ต้องจับผู้หนึ่ง
ข่อยฮู้
คันไทยกูไปกูต้องย้อนเผียก
เอ้ย ย้อน แต่ว่ามันลำเอียง
แต่ว่าลำเอียงบ่ได้ เพราะว่ามันสองคนจับเผียก เอาคุมไปคุมมันจับ
บ่แล้ว ฟังข่อย ข่อยอยู่คุมใหญ่
ข่อยอยู่แล้ว ข่อย
บ่คุมใหญ่แล่นมา ข่อยก็สิย้อนย้อนไปให้มันไปฮอดบักนั่นนะ
ข่อยก็ย้อนในหมู่ข่อยแล้วเนียนเอาบักคุมน้อย
น้อยมึงเคยเล่นอยู่บ่
แน่บักคุมน้อยกระทืบ
ลบ
ลบไปบักคุมตัวข่อยหัวสั่นย้วนไปเลย
มวยบ่ได้สู้แต่นักมวยได้สู้ฮอดผู้จับเชือก
แน่มัน แต่ว่ามันยุติธรรมอยู่ จับคนละฝ่าย
แม่นคนละฝ่าย
คุมน้อยจับส่วนปุ้น คุมใหญ่จับส่วนพี่
มันต้องสมานกันมัน
เอ้า ถ้านักมวยเราสิ
แล้ว นักมวยข่อย
คันไทยเจ้าของอะ คันไทยเจ้าของเนี่ยเปรียบเนี่ยก็ย้อน
ย้อนไปให้มันเตะ
มันนัดตีกันก็ตีกันเป็นคุมนะ
บ่ต้องยกมันหรอ
สำหรับคุมใหญ่อยู่ฝั่งพุ้น คุมน้อยอยู่ฝั่งพี่ สำหรับคุมน้อยสิแล่นมาตั้งข่อยจับเผียกก็กระทืบแม่ง
หัวสักกิน
เออ แต่ว่ากับคุมใหญ่ข่อยสิแล่นกับไปตีมันข่อยก็ย้อน
ย้อนให้มันถึง ให้มันเตะถึง